เรียบร้อ
เราไม่ได้ด้วย
ย
ช่างมัน
<laughs> เรียบร้อย เพลงไอ้นั่นอ่ะที่มึงเพิ่งเปิดฟังอ่ะโคตรพิเศษอ่ะ
อะไรวะ
เพลงโคตรพิเศษอ่ะ เล่นง่ายอยู่นะ อันยอง ใครอ่ะ
น้องฟาง
โอ้ยน้องฟัง อันยอง
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ยังไงเนี่ยวันนี้ซื้อหรือเปล่า
เฮ้ยเสียงดังทำไมอ่ะ
ใช้เสียงนิดนึงซื้อหรือเปล่าวันนี้ซื้อหรือเปล่า อะไรอ่ะ
มาดึกจัง
มาดึกจัง มาขำๆวันนี้มาขำ
วันนี้แค่จะมาบอกว่า
ๆมาขำๆแต่แต่งหน้าอะไรเรียบร้อยเลยนะ
ฟางไม่ใช่ฟางเด้ออ้าวขอโทษน้องฟาง
น้องฝ้ายน้องมุราคาบิกอะรู้จักปะ
วันนี้เราจะมาแค่มาบอกว่า เสื้อมาแล้ว
เย้
เสื้อมาแล้ว
โอ้ยมี7 คนเอง <laughs> เหงาอยู่อะ
วันดึกแล้วเขานอนหมดแล้ว ทุกคนคือแบบเล่น IG standby รอเลยหรือยังไง
เดวตะเดวเดวเดวตะเดวเดวเดว
เดือหัว
อุ้ยมีกี่คนอ่ะ7 คน
9 คน7คนฮะ
ทุกคนใครพร้อมกดหนึ่งหนึ่ง
ไม่มีใครพร้อมสักคนเลยตอนนี้
ใครพร้อมกดหนึ่ง
เพราะเขานอนหมดแล้ว
ไม่เป็นไรร้องเพลงไปเรามาร้องเพลงโชว์อันเนี้ย เพลงนี้มันร้องไงนะ ไอโคตรพิเศษอะ ฝืน ฝืนฝืนไม่ได้แล้ว
ขายเร็วๆเดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นไปเรียนไม่ทัน
ใครอ่ะ
น้องฟาง
ขายเร็วๆเหรอเปิดเสื้อยืดเลยปะ
ว่า เฮ้ย
ถ้าพร้อมกดหนึ่ง
ถ้าพร้อมกด8
If you're ready you type number one 7 คนวะ
เขาบอกว่ามันดึกแล้ว
เที่ยงคืนอ่ะวันนี้มาเที่ยงคืนอ่ะ
เที่ยงคืน15 นาที
เฮ้ยมันมีเพลงนี้ด้วย
กับตอนที่ฉันนั่งมา
เที่ยงคืน15 นาที มึงคุยกับคนดิ
10เลยอ่ะ1ฮะ
อะไรอ่ะ น้องฟางเหรอน้องฟางเอ้ย
เฮ้ยคุณ แอมเจน
I'm Jane
แอมเจน
มาแล้วอาร์ต
ขายดึกอ๋อไม่วันนี้คือมาไลฟ์บอกเฉยๆ
เที่ยงคืน15 นาที ตอนที่ฉันนั่ง
ไหนวะ ไหน
ที่เดินเธอชอบใจตรงนี้ ที่เหมือนมีเธอ มา
ไหนวะ
มีคนคิดถึงอยู่ โอ้
ในตอนนี้มีคนพร่ำเพ้อ
เธอจะสบายดีไหมที่นั่นตอนนี้เป็นอย่างไร
เอาไม่ได้มองว่าเลย
ดีสักบ้างไหม แล้วเธอจะสบายดีไหมคือสิ่งที่คิด ที่นี่ไม่มีเธอที่นั่นก็ไม่มีฉัน
10คนแล้วครับ
เฮ้ยสิคนวะเป็นกำลังใจ
แต่ว่าข้างห้องด่ามึงเล่นอะไรกัน
มีกำลังใจวะ ทุกคนถ้าพร้อมแล้วพิมพ์หนึ่งนะถ้าคนที่พร้อมจะ F แล้วอ่ะพิมพ์หนึ่งนะ โอเคปะ ใครอยากดูเสื้อยืดแขนยาวเสื้อเชิ้ตมีหมดเลย อะไรอ่ะ
ไลน์เรียกคนหรือยังไงก่อนไม่วันนี้ยังมาไลฟ์บอกว่าเรา ของเข้าแล้ว
มีของมาแล้ว เราก็จะมาไลฟ์
เราก็จะมานั่งไลฟ์ร้องเพลงเฉยๆไม่มีอะไรมากหรอก
นี่ไงอยากสารภาพอยู่นะ ต้องพูดว่าอะไร เอามึงเพิ่งเปิดอยู่ฮ่องกงใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า
ไหน
แบบนี้
ถึงไหนละ
มันแปลว่าอะไร คงไม่จำเป็นที่เราต้องเข้าใจ รู้แค่เพียงมันโคตรพิเศษเลย
อะไรต่อ
อะไรต่อวะ เราไม่เป็นเพลงเนี้ย
<laughs> ดูตะกัน
<laughs> โคตรซุยอะครับ
อยากดูแขนยาวพาเทลจ้าเฮ้ย
แขนยาวพาเซล
มาว่ะ
เฮ้ยไปโชว์ไปหนึ่งกลุ่ม เอาสีอะไรอยากดูสีอะไรจ้าแม่
มันมีสีม่วงส้มกับชมพูม่วงนะฮะเอ้ยม่วงฟ้าชมพู
แล้วมีบัตรเงินแล้วมีบัตรทองแล้วมีบัตรรับรองแล้วมีบัตร30
ขายก่อนมึง
ไอ้สัตว์เอ้ย
ชมพู มีชมพูฟ้ากับม่วงส้มนะฮะอยากได้สีอะไรครับ
อ่ะเดี๋ยวกูลุกให้ก็ได้กูรู้มึงขี้เกียจ มากูลุกเอง แขนยาวพาสเทลจะมี2ตัวนี้ นี่ oversize นะฮะ นี่2สีนี้ตัวเท่าไหร่วะอาร์ต
ไม่รู้
เอ้า อีโท เฮ้ยตัวเท่าไหร่วะ
ลืม <laughs> สวัสดีจ้า
กูลืมอ่ะ เปิดดูดิเปิดดูดิ
สวัสดีครับ
เปิดดูดิ
เปิดดูไหนๆอ่ะ
เปิดดูดิ ใช่หรือเปล่า
มึงไม่ได้เปิดไว้อะ
อาการแบบนี
เม้งไม่ได้เปิด้ไว้
เดี๋ยวกูดูราคาก่อนนะ
ทุกคนทำสต็อกจนลืมมาเมื่อกี้ ไปหมดแล้วตอนนี้
มันแปลว่าอะไร คงไม่จำเป็นที่เรา ต้องเข้าใจ ไอ้มึงไลฟ์เล่นในไอจีมึงดิ
ไอจีกูเหรอ
เออ เดี๋ยวไลฟ์อันนี้เสร็จขายของเสร็จก่อน Take it all my money. Come on baby. I can take you all your money.
อ๋อมาเนี่ย
เอา
พังไปแล้วจ้าตอนนี้ Oh my god miss you อะ
แขนยาวเราขายเท่าไหร่อะพี่อาร์ต
ไม่รู้ ก็อยู่ในสต็อกไงดูสิ
เข้าไม่ได้อะ เอา เอ๊ะ อุ้ย12 คน Oh my god I love you I see I wanna
กูเข้ามาเนี่ย
ฮะ เมื่อกี้ใครบอกอ่ะ จะดูอ่ะ พาสเทลอ่ะ
น้องฟาง
น้องฟางเจ้าหนู
เจ้าหนู ฮะ อืมอืม อืม
เท่าไหร่วะ ใช่ปะ ใช่ปะ
อืม
<laughs> กูลืม โอเค น้องฟางตัวนี้ พาสเทลนะ 450 บาทครับ เอากี่ตัว
เอากี่ตัวด้วยล่ะ
หนูจะเอากี่ตัวลูก หนูว่ามาสิ
ถ้าซื้อตอนนี้นะครับ ก่อนที่เราจะไลฟ์ขายจริง
เออ ก่อนที่เราจะไลฟ์ขายจริง
เอาไปเลย 450 เท่าเดิม
ไอสัตว์เอ้ย
สีเสื้อผ้าครั้งนี้ดูน่ารัก นะคะ รอดูไลฟ์ย้อนหลังได้ไหมเนี่ยตาจะปิดแล้ว
โอ้ยตาจะปิดแล้ว เอ็นดูอ่ะแม่ เอ็นดูจังเลยหนู
อ่ะ ไป เอาไปตอนเนี้ย400ไป
เฮ้ย ขนาดนั้นเลยเหรอนี่ยังไม่ได้เปิดขายเลยนะ เราจะมาให้ดูเฉยๆว่า เสื้อผ้าเราอะมาเต็มไปหมดเลย
<laughs> ยังไง
ยังไง
ยังไง ยังไงคะ คุณหนู
ถ้าซื้อตอนนี้ลด50 บาททุกตัวเลยครับ
เออ แล้วซื้อตอนไหนอ่ะไป400เลยไป
เออเอาสิ
400เลย
เกินไปป่ะแม่
ซื้อเฉพาะตอนนี้นะ เพราะว่าตอนนี้มันเที่ยงคืนแล้วไง ก็คือแค่จะมาบอกเฉยๆแหละ แต่จริงๆมันมีแค่นี้ทุกคน
ใช่จริงๆเรามาแบบนะจะมาไลฟ์ร้องเพลงเล่นๆกันนะเนี่ย ใช่ไหมใช่ไหม
อาการแบบนี้ มันแปลว่าจะ F ไหม
หายไปแล้วจ้า
น้องฟางจ๋าหรือว่าหนูจะมา F วันอื่นลูก ถ้าวันอื่นก็ช่วยไม่ได้นะ ถ้าวันอื่นก็ช่วยไม่ได้นะ ตอนนี้ลดให้ ตอนนี้ลดให้ เหลือ400 บาท
มันแปลว่าอะไร
แค่นั้น แค่400บาทจะซื้อปะล่ะ
ใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า อาการแบบนี้ เรามีแบบว่า มัดย้อมเต็มไปหมดเลย
มันมีมัดย้อมแบบยืดด้วยนะ ดูดิ อะไรอะ ตังในบัญชีมี300 <laughs> ตังในบัญชีมี312บาทอีหนู
นี่
300ซื้ออะไรได้บ้างครับ
300กินข้าวครับ
<laughs> 300ซื้ออะไรได้บ้างครับ อุ๊ยอีดอกแล้วมึงโยนขนาดนั้นน้องแต่ว่าตัวนี้น่ารักมากเลยนะสีชมพูเนี่ย ล่าสุดก็คือบิ๊กขโมยเสื้อของร้านมาใส่แล้วอะดูดิ แต่ยังขายอยู่นะตัวเนี้ย แต่ว่าจริงๆวันนี้ไม่มีพ็อปไง ก็เลยแบบเอามายืมหน่อยยืมหน่อยขอยืมนิดนึง มีเสื้อบิลลี่ด้วยนะ เสื้อยืดบิลลี่อะนี่แล้วก็ดอกเหมาะสำหรับอาร์ต เพราะว่าอาร์ตเป็นคนดอก อุ๊ย
Oh my god
ตั้งเลย
ตั้งเลยตั้งเลย
กูว่าตั้งแบบนี้ดีกว่า
ล่วงไปแล้ว
มึงกูว่าตั้งแบบนั้นดีกว่า
ไม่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 
มึงตั้งมันสวยกว่า
ไม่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 
มึงมันซูมปะเนี่ย กูรู้สึก
เออวิบิ๊กใช่ป่ะ
อ๋อ น้องบอกว่าน้องยังไม่ใช่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
โอเค
น้องยังไม่เอาเข้าบัญชี งั้นพรุ่งนี้หนูมาซื้อไหมลูก พรุ่งนี้พี่ไลฟ์ ฮะ พรุ่งนี้มาไหมคะ
Beautiful shirt. Yeah.
It hurts. Why hurt? Why you hurt? Why you hurt? Why you always in the mood?
โอ้โอ้โอ้มึงโอ้
อะไรอ่ะ
ดูดิ
โอ้ยสัตว์เฮ้ย ยังไง ยังไง
เสียงดังทำไมอ่ะ
Energy เรียก energy
เป็นไรอ่ะ ร้องเพลง
มึงสรุปพรุ่งนี้เราจะไอ้นี่ปะ
ฮะ
มึงจะตื่นไป cardio กูปะ
จะไม่ตื่นไป cardio ทั้งนั้น
ทำไมอ่ะ
มึงตื่นไปคนเดียวเถอะ
โหแล้วกูไปคนเดียวเนี่ยนะอาร์ตแล้วบอกมึงจะไม่ทิ้งกันเถอะ
ก็มันเล่นตอนเย็นไง
ไม่พูดดีกว่าเคยฟังปะถ้าเขาจะรัก
ได้
เพลงไหน
อย่ามาไลฟ์ดึกเหมือนวันนี้นะคะไม่ดึกครับพรุ่งนี้ไม่ดึกแน่นอนวันนี้เรามาไลฟ์บอกเฉยๆว่าวันนี้เรามีเสื้อมานะ
มาไลฟ์เล่นแหละ
ใช่เรามีเสื้อมาเข้ามาเรียบร้อยแล้วตอนนี้
ก็เดี๋ยวจะไปเต้นเพลงแบมแบมต่อแล้ว ไอ้ถ้าเขาจะรักอะ มึงจะเล่นถ้าเขาจะรักปะ ฮะ
ได้เลย
โอ้โห แล้วคอร์ดเป็นอย่างเงี้ย ไม่เป็นไร
บอกตัวเองทุกเดือน
ไอโซมึงขึ้นมามึงผิดแล้วอะ
มึงรู้ไหมว่าเพลงอะไรที่กูร้องอ่ะ
บอก ไม่รู้
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไอ้สัส บอกตัวเองทุกครั้ง
จะหวังอะไรมา
อย่า ไอ้สัส ให้มากมาย จะวิ่งตามเงาให้เธอตาย เขาก็คง มึงก็ลองดิ
ได้
บอกตัวเองตายแล้วจะทำร้ายเธอเองอ่ะมึงลองฮุกแหละไอ้สัตว์ ไม่รักก็คือไม่รักไง ไม่เข้าใจ อะไร ตรงไหน ถ้าเขาจะ
รักยืนเฉยๆเขาก็รัก ถ้าเขา จะ รักไม่ต้องทักเขาก็รัก เจ็บพอแล้ว
พัก ดีกว่า
อย่าสักเสียน้ำตา
อีกเล
อีกเลย
ย
ถ้าเขาจะ
รักเอ้ากูจะคอรัส ลองดิ
อ่ะ
ถ้าเขาจะ รักไม่ต้องทักเธอก็ทัก นี่พอแล้วก็พักดีกว่า
อย่าไปเสียน้ำตา กับคน เขาอะไรอ่ะ เขาคอมเมนต์ว่าอะไรอ่ะ
เขาคอมเมนต์ว่า your voice my love for you is like
มีโฟมแล้วอ่ะ
an
มึงไปไลฟ์เล่นใน IG กันเถอะ ไปไลฟ์เล่นใน IG มึงดีกว่า
เราจะบอกแค่นี้นะครับทุกคนว่าพรุ่งนี้เราจะมาไลฟ์
พรุ่งนี้เจอกันเวลา
มึงจะตะโกนทำไมเนี่ยห้องอยู่แค่นี้
พรุ่งนี้เจอกันประมาณกี่โมงวะ
เฮ้ย
พรุ่งนี้เจอกันประมาณกี่โมง
ประมาณ 2 ทุ่ม 3 ทุ่มนะครับ
2-3 ทุ่ม เดี๋ยวกูฟิตรอตอนเย็น
เสื้อสีฟ้าด้านหลังสวยมาก
จะเอาเลยปะล่ะ
ฟ้าไหนฟ้านี่หรือว่าฟ้านี่
ฟ้านั่น
ฟ้านี่
ซื้อตอนนี้ลด 50 บาทบอกเลย
ฟ้านี่ ฟ้านี่ใช่ถ้าซื้อตอนนี้นะ
ซื้อพรุ่งนี้ลด 100
ลด50 บาท
ซื้อพรุ่งนี้ลด100
ออกมาซื้อพรุ่งนี้กันหมดเลยดิ พรุ่งนี้นะครับฝากด้วยนะครับทุกคนเราจะมาให้ดูเสื้อกันดีกว่ามา อันนี้เป็น IG เสื้อเนาะ มา Big Presented by Baba Big นี่นะฮะ เสื้อของเราตึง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 
มากูจะให้ดูเลยทีละตัว
พูดไม่พอ
ตัวนี้เป็นตัวที่โคตรน่ารักเป็นตัวที่แบบน่ารักมากๆแล้วก็คือใส่ปุ๊บมีแฟนเลยใครที่ยังไม่มีแฟนก็คือมีแฟนเลย
ใช่เหรอ เกี่ยวหรอวะ
ตัวนี้คือดอกใครดอกก็เอาไปใส่นะ
เฮ้ย
มึงตัวนี้สวยมากตัวนี้สวยมากอุ๊ย
งั้นรอพรุ่งซื้อพรุ่งนี้ดีฝ่า
หยอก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 พรุ่งนี้ไม่ได้ลด100ด้วยพรุ่งนี้ก็ลด50 บาท
นี่อันนี้คือ
แต่ว่าพรุ่งนี้ไลฟ์ใน Facebook นะทุกคน
อันนี้มีกริมมิก
อันนี้มีกริมิกแบบว่าเป็นเสื้อพื้นๆแต่จริงๆผ้ามันไม่ได้หนามากนะสีเขียวตัวเนี้ย
เป็นเสื้อ
ต่อมาเป็นเสื้อมีดอกนะฮะเสื้อเชิ้ตมีดอก แบบว่า feel สบายๆเหมาะกับอากาศประเทศไทย
ประเทศไทย
ต่อไปสีเขียวแม่ตัวนี้น่ารักมากใส่กับกางเกงยีนใช่ป่ะแล้วก็ใส่แบบ
ประเทศไทย ในกางเกง
เอาเสื้อเข้าในกางเกงอย่างเงี้ยแบบน่ารักอันนี้มีสองสีนะมีสีขาวกับมีสีเขียวดูสีขาวสิ น้องถ้าน้องฟ้างเอ้ยน้องฟ้างใส่มาเจอบิ๊กอะบิ๊กรักตายเลยอะเพราะว่ามันน่ารัก
ก็จะบอกเรามีสีนี้ด้วย
อันนี้ก็จะมีสองสี
เสื้อตัวนั้นเสื้อตัวแรกอะเรามีสีนี้แล้วก็
ใช่ตัวแรกมีสีนี้ด้วย
ไปไหนแล้ว
ต่อมาเป็นสีนี้สองสีนี้นะ
ไหน
จัน
พรุ่งนี้น้องๆจะมาไลฟ์ขายช่วงไหนก็ประมาณบ่ายเอ้ยไม่ใช่บ่าย
สาม
2 ทุ่ม 3 ทุ่มครับ
สองทุ่มครึ่งอะ
อ่า
คนกำลังกินข้าว
อ่า
อยู่กับเอฟได้นะรู้ยัง
อ่าอ่า
แล้วก็ต่อไปเป็นตัวนี้นะฮะ <laughs> ตัวนี้กำลังใส่อยู่ก็ขายไปด้วยไงถ้ายืมมาใส่ก็ขายไปด้วย ต่อไปเป็นเสื้อยืดนะทุกคนอันนี้มีสองสีแบบแขนยาวน่ารักมาก
ใช่
ดูดิ
ใช่
ต่อมาสำหรับคนที่ สำหรับปีใหม่ที่แบบกำลังจะเริ่มหนาวแล้วไม่มีคนกอด
ล็อตนี้มาว้าวๆทั้งนั้นเลยรอ F แน่นอน
แล้วก็ เนี่ยไม่มีคนกอดนี่เนี่ย ก็เป็นตัวนี้เป็นไหมพรมนะทุกคนคือไหมพรมอันเนี้ยมันไม่ใช่ไหมพรมแบบว่าหนาแบบแล้วผ้าแข็งอะมันมีความยืดหยุ่นเว้ยทุกคนแล้วมันมีปกด้วยอันเนี้ย ดูสิ
ดูสิ
น่ารักมากสีเขียว
ดูสิ
แล้วต่อไปเป็นไหมพรมสีขาว
ตัวนี้น่ารัก
ตัวนี้น่ารักมาก แบบว่าอาจจะใส่กับแบบเชิ้ตข้างในแบบเชิ้ตขาวหรือเชิ้ตดำอะไรอย่างเงี้ยนะลองดูน่ารักมากจริงๆ ตัวนี้ก็เหมือนกันเป็นไหมพรมสีเทา
ตัวนี้ old school นะฮะ
โอชูแปลว่าโรงเรียนเก่า
เออก็ได้
โรงเรียนเก่าต่อไปเป็นสีดำนะอันนี้น่ารักมากจริงๆทุกคนไม่แบบเฮ้ยไม่รู้จะพูดไงวะ
พูดไม่เพราะเลย
น่ารักจริงๆตัวนี้ลายคล้ายๆสีขาวเมื่อกี้นะเป็นสีดำ ถ้าตัดกับปกขาวก็สวยสวยเลยอะ ต่อมาเป็น hoodie
Hoodie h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 oodie
hoodie น่ารักมากเลยอะ น่ารักปะ
น่ารัก
กูใช่ปะ
ไปตัวอื่น
เนี่ยก็มีประมาณนี้นะแล้วก็จะมีเสื้อยืด
แล้วก็มีเสื้อ ยืดไว้ให้ดู
ให้กูไล่เสื้อยืดอีกโอเคไป
ใช่
มัดย้อมนะครับผม ตัวแรก มึงมุมนั้นกูไม่หล่อกูรู้เลย
หล่อ เพื่อนหล่อที่สุดในโลกเลย
มึงตอแหล
ใช่ใช่กู
นี่ก็จะมีตัวนี้
มึงพูดถูกแล้ว
ต่อมาเป็นตัวนี้นะตัวนี้นะยังไม่ออกนะ
ไม่เรายังไม่ได้ขาย
<laughs> มาซื้อได้ อันนี้เป็นบิลลี่ใครที่เป็นแบบ I'm the bad guy
ดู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 
โอเค ต่อมาเป็นดอก ทานตะวันแบบน่ารักน่ารักเสื้อเป็น oversize หมดเลยนะคน
เขาบอกว่าเหนือสิ่งอื่นใดต่างหูคือเด่นมากเฮ้ยมีสร้อยด้วยเรามีสร้อย
ว่า เอ้ยมีสร้อยสร้อยคือ presented by Baba Big อ่ะ ต่อมาเป็นตัวนี้ น่ารักมาก ต่อมาเป็นตัวนี้เป็นสีเดียวกับเมื่อกี้เอ้ยเป็นตัวเดียวกับลายเดียวกันลายเดียวกันแต่คนละสี
เป็นลายเดียวกัน
ต่อมาเป็นน้องเบอร์เกอร์นะเหลือน้องเบอร์เกอร์อยู่นะ
น้องเบอร์เกอร์111
น้องเบอร์เกอร์ยังเหลือนะ น้องโทบักโก้อะ ต่อมา
มัดย้อมสีม่วง
มันย้อมสีม่วงแบบ so แบบ you so cute อะไรอยู่ยิ้มอ่ะนะ
คนอะไรน่ารักสักที คือจะดูเสื้อแต่ต่างหูคือดึงดังดึงดังดึงสายตามากเลย
ใครพูดอ่ะ
เยอะแยะ สองคนเลย
สองคนคือใคร
น้องฟางกับเฟิร์นพี่เฟิร์น
นี่ อันนี้น่ารักมากเลยทุกคน
หันลายเขาดูซิมันมีลายอยู
โอ้ย่อ๋อมันมีลายอ๋ออันนี้ข้างหน้านะทุกคนเนี่ยข้างหน้าจะมีลายแล้วข้างหลังแบบ
อะ
โล่งเนาะทุกคนจะบอกว่าพรุ่งนี้ ต้องมาให้
มีนี้ด้วย มุราคามิสีฟ้า
อ๋อไม่เป็นไรค่อยดูพรุ่งนี้
ก็ดึงให้เขาดูหน่อยสิก็เขา
ขี้เกียจแกะ ขี้เกียจแกะ
ก็ดึงหน่อย
ดูก็ได้ ดึงก็ได้ ถ้าดูแล้วไม่ซื้อนะถ้าดูแล้วไม่ซื้อนะ
เออ
<laughs> มูราคามิสีฟ้ายังเหลืออีกตัวหนึ่งนะทุกคน
จะดึม
น่ารักมาก
จะดึม จะดึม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 
น่ารักมาก จะบอกทุกคนว่าพรุ่งนี้มากันให้ตรงเวลาเพราะ
จะดึมจะดึม จะดึม จะดึม
เนี่ยมีไม่เยอะบนราวอ่ะ
จะดึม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 
อันนี้ก็เสื้อยืดมีเยอะอยู่เนาะเสื้อยืดมีเยอะอยู่
จะดึมจะดึมใช่ใช่ใช่
โอเค อุ้ยมันมีเสื้อแขนยาวแบบสีแบบ
จะดึม
earth earth ด้วยนะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
earth earth อะเนี่ย earth earth อะ
ใช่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 
แม่ earth earth อะแม่
ใช่ใช่ใช่ Home Bakery
โอเคก็มีประมาณนี้นะทุกคนพรุ่งนี้
มีอีกสีหนึ่งน่ะ
มีอีกสีหนึ่งด้วยใช่
ให้โชว์ให้เขาดูสิ
ไม่โชว์ มาดูพรุ่งนี้
กี่โมงนะบ่ายเหรอ2 ทุ่ม3 ทุ่มครับ
2 ทุ่มนะประมาณ สองทุ่มครึ่ง สามทุ่มนะครับผมทุกคนแล้วก็พรุ่งนี้ไลฟ์ใน Facebook เนาะ ขอคนที่แชร์เท่านั้นจะได้ราคาที่อยู่หน้าไลฟ์เพราะว่าหน้าร้านคือแพงเวอร์นะถ้าใครอยากซื้อก็
ไม่แพง
มันก็จับต้องได้แหละ
What's the time in Thailand now?
ตอนนี้อ่ะ
2 a.m. ไม่ใช่ เที่ยงคืน
เที่ยงคืน12ไง12 AM
PM
AM
เออใช่
โอเคนะครับผมทุกคนเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ใน Facebook เพจ Little Boy แล้วก็ขอคนละแชร์นะถ้าคนละแชร์ก็จะได้ ราคาหน้าไลฟ์เนาะ โอเคไหมเอ้ยให้ดูสร้อยให้ดูสร้อยให้ดูสร้อย
เออ
ดูสร้อยคือสร้อยแบบว่า โคตรทานโทษนะ มึงมันย้อนแสงปะนะ
ไม่ร้อน แต่หน้ามึงเต็มกล้องเลยอะ
ทาน อีอาร์ตดูทุกคนคือแบบ
อ้า
เอ้ยน้องน่ารักมากแม่
ว
น้องน่ารักมากเดี๋ยวใส่ให้ดู ขอใส่หน่อย ก็คือเข้ากับหูกูอะ
ใช่
แบบว่า oh god เธอดูสร้อยดิ
ไม่ต้องเดินเข้ามาครูซูมให้อยู่แล้ว
แบบมันดีอะ ต่อไปเป็นหัวใจเหมือนกันแบบว่า minimal minimal บอกเลยสร้อยมีอย่างละอันถ้าจะเอาก็รีบ F บอกเลย เอาวันนี้ก็ได้นะสร้อยอ่ะเพราะว่าพรุ่งนี้อาจจะไม่ทัน อันเนี้ยดูดิ you มัน so cute อ่ะแม่
You so cute เวลาอยู่ยิ้ม
you มัน so cute มากอันเนี้ย
คน อะไรน่ารักซะจริง
ความยาวประมาณ36เซนนะ36เซนนะ เนี่ย
สนุกคนละจริงอะ
เนี่ยดูดิ เฮ้ยมันน่ารักมากเลยอ่ะ
บิ๊กดูอะไรอ่ะหันเขาดูสิ
ดูกระจก ดูดิ โอ้ย เอาก็เอาเด้อ โอเคนี้แหละ
ต่างหูกับสร้อยเข้ากันเลยอ่ะ พรุ่งนี้ไลฟ์เพจไหน IG หรือ Facebook Best Facebook ครับ
Facebook ครับพรุ่งนี้ Facebook ครั
Facebook ครับ
บ มีแค่อย่างละอันเด้อบอกเลย
เสื้อผ้าน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยนะบอกเลยครั้งนี้ น่ารักจริงไม่ติงนาง
คนก็ด้วย
สร้อยเท่าไหร่ครับอุ้ยเขาถามแล้วสร้อยเท่าไหร่ครับสร้อยไหนครับ
เอา อุ้ยสร้อยแบบไหน
สร้อยมุกหรือว่าสร้อย อะไรวะ สร้อยมุกหรือสร้อยเงิน
สร้อยเราขาย350ทั้งคู่เลยปะ
เอ้าจะไปรู้เหรอ
ใช่350 350 บาทนะสร้อยอ่ะมีแค่อย่างละอันนะบอกเลยถ้าพรุ่งนี้อาจจะไม่ทัน
ใช่ไหม บิ๊กหันหน้ามาสิ
อะไร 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 เฮ้ย ไหนดู
สร้อยเงินสร้อยเงิน350 บาทครับ
สร้อยเงิน 350 บาทครับ350เท่านั้นสร้อยเงินยาว36 เซน บอกเลยว่า ถ้าพรุ่งนี้ไม่ทัน
ไปไหนอะ
ทำกระจก
อะไรวะ แล้วมันก็ทิ้งไว้อย่างเงี้ยนะ
เออ
ได้เหรอ
เนี่ยกูมาแล้วเนี่ย กูมาแล้วเนี่ย
โอ้โหดูตาใส่คอนแทคด้วย
อุ้ยทำไมมัน26 คนแล้วอ่ะ
22ไหม
ทำไมมันคนเยอะอ่ะ ทำไมคนเยอะขึ้นอ่ะ
ไม่รู้
อาเช็ดกล้องดิ
ไม่รู้ครับ เลียวจริงๆเลยอยากทำอะไรก็ทำไปหมดเลยเว้ย
ยังไงอ่ะสร้อยอ่ะเอาปะ เอาไหมครับคุณ แอนอัน เอิญ มีแค่นี้เด้อ
อยากลองใส่สร้อยอ่ะจะเข้าไหมถ้าเกิดกูใส่
มึงน่าจะใส่มินิมอลเข้า
ก็อยากลองใส่เนี่ยทำไมอ่ะ
มันกระแดะเกินอ่ะ
แล้วจะทำไมอะบิ๊ก ยุ่งเลย ขอดูใกล้ๆหน่อย
ขอดูใกล้ๆใช่ไหมสร้อยเงินใช่ไหมครับ เฮ้ยแล้วทำไมเมื่อกี้ไม่พิมพ์ล่ะ
เข้า
เข้าอ่ะ แบบใส่กับสูทอะไรเงี้ย หรือว่า
ไม่ขายแล้วทุกคนพอไม่ขายแล้วพอแล้วไม่ขายแล้ว
อาจจะเป็นเชิ้ตอ่ะ อาจจะเป็น
ก็ไม่ขายแล้วไง
อ่ะมึงเอาเลยใช่ปะ350นะ
<laughs>
<laughs> ขอดูใกล้ๆอ่ะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเนี่ย ตรงนี้มันมีกิมมิคเป็นเพชรด้วยนะทุกคนเนี่ยเป็นวิบวับอ่ะ
เพชร365กรัตนะครับ
เนี่ยดูดิ เป็นงานสแตนเลสเด้อเป็นงานสแตนเลสเด้อไม่ใช่พลาสติกเด้อ
เฮ้ยบิ๊กดู
ดู
ดู
ดู มันต้องแบบอยู่กับคอแบบเนี้ย
แหกงี้เลยเหรอ
ใช่มันต้องอยู่กับเสื้อที่มัน
ก็ต้องใส่สูทเสร็จปุ๊บก็คือไม่ต้องมีข้างในเลย
ไม่ต้องเป็น ประมาณนั้นก็ได้แล้วก็เป็นเชิ้ตที่เปิดอก
ถ้ามึงจะแหกขนาดเนี้ยเสื้อกูพังหมดแล้ว <laughs> ย้วยหมดแล้วนะเนี่ยที่มึงดึงเหรอ
<laughs> โอเค อ่ะเก็บใส่ถุง แล้วเจอกันนะทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันใน <laughs> IG พี่อาร์ตต่อ เอามาเก็บมา
เธอเขาจะ รักยืนเจอเขาก็รัก พอปะล่ะ
อะไรอ่ะ
ร้องเพลง วันเด็กปัญญาอ่อน
<laughs> เหมือนเด็กสองคนนั่งกันอยู่ อันนี้รออะไรอ่ะ
ไม่รู้
ไปดิ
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 เจอกันพรุ่งนี้
เจอกันพรุ่งนี้นะจ๊ะ
มาเถอะ
มาเถอะทุกคนคิดถึงไม่ไหวแนว ได้ดิ
ไปดิพรุ่งนี้ไง
ไม่ใช่เขาจะให้ เราไลฟ์ตอนนี้ไง
ไปไลฟ์ในเครื่องมึงไป5 4 3 2แยก
บาย